สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูนอยในชั้นเรียนอนุบาล 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอาชีพในฝัน จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูจะมาชวนเด็กๆ เต้นและทำท่าทางประกอบเพลงอาชีพต่างๆ ไปพร้อมๆ กับคุณครูเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะอ่านและร้องให้เด็กๆ ฟังหนึ่งครั้งนะคะ เพลงอาชีพต่างๆ คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง ต่อไปให้เด็กๆ ร้องตามคุณครูทีละวรรคนะคะ คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง ต่อไปให้เด็กๆ อ่านตามคุณครูทีละท่อนนะคะ คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง ต่อไปให้เด็กๆ ร้องและทำท่าประกอบเพลงไปพร้อมๆ กับคุณครูเลยค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย ค่ะ เด็กๆ เต้นและทำตามคุณครูได้ทุกคนเลยนะคะ ปรบมือให้กับตัวเองเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปริศนาคำทายในหน่วยอาชีพต่างๆ คุณครูมีอยู่ว่า สถานที่แห่งนี้คือสถานที่อะไรเอ่ยคะเด็กๆ ที่มีต้นข้าวอยู่เต็มทุ่งนาไปหมดเลย นั่นก็คืออาชีพ ชาวนาของเรานั่นเอง หรือที่เราเรียกอีกอย่างว่าเกษตรกร มีหน้าที่ปลูกข้าวหรือทำผลผลิตทางการเกษตรให้กับพวกเราได้รับประทานกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปอาชีพที่สอง ที่นี่ที่ไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เป็นสถานีตำรวจ สถานีตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่ปราบปรามผู้ร้าย เด็กๆผู้ชายบางคนก็อยากเป็นตำรวจค่ะเด็กๆ ต่อไปไปดูสถานที่ที่ 3 กันเลยค่ะ ที่ไหนคะเด็กๆ โรงพยาบาลเก่งมากค่ะเด็กๆ โรงพยาบาลมีคุณหมอรักษาผู้ป่วยให้กับเรานั่นเอง ถ้าเราไม่สบายเราก็ไปหาคุณหมอ แล้วเราก็จะหายดีเป็นปกติค่ะเด็กๆ ต่อไปสถานที่ที่ 4 ที่ไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ โรงเรียนของเรานั่นเอง ในโรงเรียนของเรามีใครคะเด็กๆ ที่สอนหนังสือเราทุกวัน นั่นก็คือคุณครูของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปสถานที่ที่ 5 เลยค่ะเด็กๆ นั่นก็คือ เวลาเราไปซื้อของ ซื้อกับข้าว หรือซื้อผลไม้เราไปซื้อที่ไหนคะเด็กๆ ที่ตลาดใช่ไหมคะ ที่ตลาดมีอาชีพอะไรคะ แม่ค้านั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะปริศนาคำทาย เด็กๆ พอที่จะตอบคุณครูได้หรือเปล่าคะ ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับเครื่องมือของแต่ละอาชีพกันเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งได้แก่หนังสือ เด็กๆ คิดว่าหนังสือเป็นเครื่องมือของอาชีพอะไรคะเด็กๆ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หนังสือเป็นเครื่องมือของอาชีพคุณครู หรือว่าจะเป็นนักเรียนก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ทุกอาชีพล้วนแล้วอ่านหนังสือกันทั้งหมดนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อยู่ที่บ้านเลยอย่าลืมอ่านหนังสือด้วยนะคะ ต่อไปอย่างที่สองได้แก่ เครื่องฟังเสียงหัวใจ แล้วก็เข็มฉีดยา เด็กๆ คิดว่าเป็นเครื่องมือของอาชีพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเครื่องมือของอาชีพคุณหมอนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปอย่างที่สามนั่นก็คือปืน ปืนของเราเป็นเครื่องมือของอาชีพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นทหารหรือว่าจะเป็นตำรวจก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องมือของทหารและก็ตำรวจค่ะเด็กๆ ต่อไปอย่างสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ นั่นก็คือเคียวค่ะ เด็กๆ เคยเห็นมันไหมคะ เด็กๆ บางคนอาจจะเคยเห็น นั่นก็คือเป็นเครื่องมือของอาชีพเกษตรกรนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะวันนี้คุณครูก็พาเพื่อนมาให้เด็กๆได้รู้จักด้วยนะคะ นั่นก็คือหนูนิดนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนูนิดอยากเป็นอะไร แต่คุณครูอยากให้หนูนิดเป็น ตำรวจ เด็กๆคิดว่าตำรวจใส่ชุดแบบไหนคะ แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือชุดของอาชีพตำรวจนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปคุณครูอยากให้หนูนิดเป็นอาชีพคุณหมอ ชุดนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อันนี้คือชุดของคุณหมอนะคะเด็กๆ มีเครื่องฟังเสียงหัวใจด้วยเห็นไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูอยากให้หนูนิดเป็นชาวนา จะได้ปลูกข้าวให้พวกเรากิน ชุดหนูของหนูนิดเป็นแบบไหนกันนะ แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือชุดของชาวนานะคะเด็กๆ ต่อไปชุดสุดท้ายที่คุณครูอยากให้หนูนิดเป็น นั่นก็คือชุด ทหารใช่ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่ก็เป็นชุดทหารนั่นเองค่ะเด็กๆ ยังมีอีกมากมายนะคะ แต่วันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ อยากมีอาชีพอะไรเป็นของตัวเองคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์นี้ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะลาจากกันไป เรามาร้องและทำภาพประกอบเพลงอาชีพต่างๆ พร้อมกับคุณครูอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
ค่ะเด็กๆ คุณครูก็ได้ฝากใบงานอาชีพในฝันไปให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายใบงานให้เด็กๆฟังนะคะ ใบงานที่ 1 ให้เด็กๆวาดรูปอาชีพที่เด็กๆใฝ่ฝัน พร้อมระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการ ใบงานที่ 2 ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการ ต่อไปเป็นกิจกรรมเกมการศึกษานะคะเด็กๆ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างที่ 1 คำว่าครู ให้เด็กๆจับคู่ภาพกับครูแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ให้โยงไปหาคำศัพท์คำว่าครู ภาษาอังกฤษคือ teacher แล้วก็โยงไปที่คำว่า teacher แบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็มีเรื่องที่จะให้เด็กๆเรียนรู้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย